ครับผมก็ ดีใจครับที่ทำประตูได้ในวันนี้แล้วก็เป็นประตูทำให้ทีมชาติไทยชนะ แต่ว่าก่อนจะมาถึงประตูชัยก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับก็ ครึ่งแรกเราทำได้ดีแล้วก็โอเคครึ่งหลังเราก็อาจเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากแต่ก็ทุกคนก็พยายามแล้วก็ช่วยกันเล่นเกมรับแล้วก็อดทนครับแล้วก็โอเคสุดท้ายเราก็มีโอกาสที่เราจะทำประตูได้แล้วเราก็คว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ในสนามแล้วก็ ผู้เล่นที่เปลี่ยนลงไปรวมถึงเสียงเชียร์ของแฟนบอลทุกคนที่ยังส่งเสียงเชียร์พวกเราตลอด 90 นาที ครับผมก็ โอเคก็จริงๆเราตั้งเป้าตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องการแชมป์คิงส์คัพครั้งนี้นะครับก็โอเคนัดแรกผ่านไปแล้วเราทำผ่านมาได้นัดหนึ่งนัดแล้วก็เหลืออีกหนึ่งนัดก็ หลังจากนี้ก็คงคิดถึงเรื่องการ recovery ร่างกายครับแล้วก็เชื่อว่าทีมงาน staff โค้ชก็คงทำการบ้านกันอย่างหนักแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงเตรียมตัว ใน การที่จะเจออิรักในอีก 2-3 วันข้างหน้าครับก็คงต้องคิดถึงเรื่อง recovery เป็นอย่างแรกก่อนครับแล้วก็ ทำการบ้านกันอย่างหนัก
โอเคครับ